ช่วงนี้ก็ เริ่มเย็นลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาเดินชมสวนนะคะ วันนี้แดดร้อนทั้งวันเลยค่ะ ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก ทำไปพักไปค่ะวันนี้ เดี๋ยวเดินมาทางฝั่ง ต้นมะพร้าวนะคะ ช่วงนี้แดดแรง ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อยค่ะ ถ้าช่วงกลางวันก็ไม่สามารถที่จะมาเดินแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าร้อนมาก ค่ะ พามาเดินอยู่ในสวนนะคะ ให้ชมก่อน ต้นมะละกอก็เริ่มโตแล้วค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ตายก็เลยปลูกพริกแซมไว้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นมะละกอ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ได้มาเดินสำรวจสวนเฉพาะช่วงที่เป็น วันหยุดนะคะ ถ้าวันทำการ ก็ ทำงานราชการค่ะ ต้นเริ่มงามแล้วค่ะ มาเดินชมสวนนะคะวันนี้ พระอาทิตย์กำลังจะ รับยอดต้นยางแล้วค่ะ <laughs> เย็นแล้วค่ะตอนนี้ วิวสวยไหมคะ พาชมวิวในสวนนะคะวันนี้ อ๋อมาเจอนี่ค่ะ ต้นมะละกอต้นนี้ เกิดอะไรขึ้น มันน่าจะเป็น โคนเน่าเลยค่ะ โคนเน่ารากเน่าแน่ๆเลยต้นนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องขุดทิ้งแล้วค่ะ ไม่งั้นก็จะ ลามไปต้นอื่นด้วย ต้นคู่เขาก็กำลังงามอยู่ค่ะ มาเดินชมสวนด้วยกันนะคะ มีอยู่สองต้นค่ะ อาการเดียวกันเลย โคนเน่า อีกสองต้นก็งามอยู่ค่ะ ช่วงเย็น ก็เริ่มมีลมมาบ้างแล้วนะคะ แต่ช่วงกลางวันนี่ ออกมาเดินแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ ร้อนมาก โซนนี้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มี ปลูก ถั่วพูค่ะ ถั่วพู แล้วก็พริกค่ะ สลับกันไป ระหว่างต้นมะพร้าวนะคะ ระหว่างแถวของมะพร้าว ตัดหญ้าไม่ทันแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็น ระหว่างแถวมะพร้าวก็ปลูกเสาวรสค่ะ หรือกระทกรก ดูให้คนงานเอา ไม้มาทำค้างก็เอาไม้ซะแบบใหญ่โตมากเลยค่ะ จริงๆแล้วไม้ไผ่พวกนี้จะเป็น ไม้ที่เราค้ำต้นกล้วยนะคะ เมื่อก่อนเราปลูกกล้วยหอมทองค่ะ ทีนี้กล้วยวายแล้วก็เก็บไม้มาไว้ค้ำรุ่นที่สองกำลัง ปลูกอยู่ค่ะ ยังไม่โต เสาวรสงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องหาเชือกมาผูกให้เขา ขึ้นไป กับค้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเดินชมสวนไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เดินชมสวนได้ค่ะ ตอนนี้ยอดก็ออกดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็งาม ต้องหาเชือกมาผูก ขึ้นให้เขาขึ้นข้างบน ยังไม่มีเวลามาผูกเลยค่ะ แถวนี้ก็ปลูกเสาวรสไปประมาณ เกือบ20ต้นนะคะ ระหว่าง นี่ค่ะ ในแถวของมะพร้าว ก็ปลูกข่าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นข่าเหลือง แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ สลับกันไปค่ะ รดน้ำมะพร้าวก็จะ ได้รดกล้วยรด ข่าไปด้วยค่ะ ปลูกผสมผสานกันไป ให้มีทุกอย่างค่ะ เขาบอกว่าอยากกินอะไรก็ ปลูกอันนั้น <laughs> เกษตรผสมผสานจริงค่ะ ปลูกเยอะๆเลย ให้มีกินทุกอย่างในสวนเรา แตกยอดดีมากเลย ต้นเสาวรส ดูค่ะ ต้นนี้ สวยงามเลยค่ะ ไปทางไหนดี คงได้ย้อนกลับ อากาศเริ่มเย็นลงบ้างแล้วนะคะ เริ่มมีลมมาบ้างแล้วค่ะ สบายๆในยามเย็น ถือเป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ไม่มีเวลาไปออกกำลังกายค่ะ แค่เดินในสวนนี่ก็เหนื่อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แถวข้างหลัง ต้นเขายังไม่โตนะคะ มะพร้าวต้นยังไม่โตเท่าไหร่ข้างหลัง เราปลูกมะพร้าวน้ำหอมไป 400 ต้นค่ะ ให้คนงานตัดหญ้าให้วัว เดี๋ยวพาไปดูในโซนของกล้วยหอมทองนะคะ ปลูกไว้ด้วยกันค่ะ โซนนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ฝั่งนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองค่ะ พามาเดินชมสวนเกษตรสุขนาดงนะคะ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แถวนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะคะ ปลูกไผ่ซางหม่นอยู่3แถวค่ะ ปลูกไผ่สลับกับต้นมะละกอฮอลแลนด์เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นไผ่ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ข้างล่างปลูกฟักทองค่ะ 3แถวนี้เราปลูกไผ่ แล้วก็ปลูกฟักทองสลับกันไป <laughs> รองเท้าหลุด ถัดไปก็จะเป็น กล้วยหอมทองค่ะ เริ่มรกแล้วค่ะ เพราะว่า นี่ค่ะ ชั้นข้างล่าง ก็จะปลูกฟักทอง ฟักทองก็เริ่ม มีลูกแล้วนะคะ นี่เริ่มออกลูกขนาดนี้แล้วค่ะ ปลูกผสมผสานกันไปค่ะ ปลูกพืชต่างระดับกัน นี่ค่ะฟักทองนี้ ลูกเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เราปลูกกล้วยตอน ปีใหม่พอดีนะคะ แซมพริกไว้ด้วยฟักทองด้วยแล้วก็จะมี บวบก็มีค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อ๋อฟักทองลูกนี้ เจอฟักทองอีกแล้วค่ะ อาจจะรกหน่อยนะคะ ระหว่างกล้วยก็มีพริก มีพริกมีมะเขือมีฟักทองมีบวบ มะระขี้นกก็มีค่ะ อ๋อฟักทองออกเยอะแล้วค่ะ อยากได้อะไรก็เข้ามาในสวนเลยค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้ค่ะ วิวสวยค่ะวิวสวย วิวยามเย็นในสวนเกษตรสุขนาดงนะคะ ล็อกนี้จะเป็นบวบค่ะ ไม่มีเวลามาเก็บ จนเขาแก่หมดแล้วค่ะดู ลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ แก่แบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ ดูต้นพริกค่ะ เต็มแล้ว ล็อกนี้จะเป็นบวบ ล็อกที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้จะเป็นฟักทองค่ะ บวบก็จะเป็นลูกใหญ่ๆแก่หมดแล้วค่ะ ถ้าอยากได้ไปทำอาหารก็ต้องมาเดินหาลูกเล็กค่ะ พามุดเข้ามาในดงกล้วยนะคะ ดงกล้วยแล้วก็ดงบวบ กล้วยก็ต้นเริ่มโตแล้วค่ะ แต่ละต้นก็มีหน่อออกมา 3-4 หน่อนะคะ มีหน่อออกมาแล้วด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนมากค่ะ ต้องรดน้ำให้ชุ่มๆเลย โอ้บวบเยอะมากเลยค่ะ คงได้เหยียบบ้างแล้วล่ะค่ะ ไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะคะตอนนี้ ลูกนี้แก่แล้วค่ะ แก่จนจะเน่าแล้ว ได้เข้าสวนเฉพาะวันหยุด บางทีพอมาแล้วก็บวบก็แก่เกินกินแล้วค่ะ ดูค่ะ มันเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่มากเลยดูนะคะ ลูกเขานี่ ลูกใหญ่ ต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ บวบลูกนี้พอดีเลยค่ะ ทำอาหารได้ เดี๋ยวเราเก็บไปเลยแล้วกัน เอาไปนึ่ง หาปลามานึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็แก่หมดแล้วค่ะ ได้ลูกเล็กอีกลูกหนึ่ง นี่แค่นี้ก็จะพอดีค่ะ นึ่งปลาใส่บวบ อาหารมื้อเย็น ให้ชมวิวค่ะ ชมวิวในสวนนะคะ ดูเหมือนจะรกหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงเครื่อง เปิดเครื่อง ฉีดยาโรงองุ่นนะคะ ร่องนี้ ไม่ได้ปลูกบวบนะคะ ต้นกล้วยเราเริ่มโตแล้วค่ะ เราปลูก ตอนปีใหม่พอดีก็4 เดือนแล้วค่ะ ต้นไม้หญ้าเริ่มรกแล้วค่ะตอนนี้ คนงานก็ ทำไม่ทันค่ะ วันหยุดนะคะถึงจะได้มา เดินสำรวจสวน ถ้าไม่ใช่วันหยุดก็ไม่มีเวลาได้มาละค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มงามแล้ว กล้วยหอมทอง มีอยู่2สายพันธุ์นะคะ เป็นกล้วยหอมทองพันธุ์ปทุมกับพันธุ์แขนทองค่ะ ลูกเขาจะใหญ่ แล้วก็หอมมากเลยค่ะ สมกับเป็น กล้วยหอมทองจริงๆ เวลาสุกแล้วเนี่ย เปิดออกมา แกะออกมานี่ก็คือ หอมมากค่ะ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยแล้วนะคะ ข้างหน้านี้เป็นคอกวัวค่ะ ในสวนมีทุกอย่างนะคะ เราเลี้ยงวัวด้วย ตอนนี้ก็มีวัวอยู่ 21 ตัวค่ะ คนงานยังไม่ได้เอาวัวเข้าคอกนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ พอๆก็ไปวิ่งออกกำลังกาย เลยนะคะ ร้อนมาก เดินแค่นี้ก็ร้อนมาก เสียงรถ ไปตัดหญ้ามาไว้ให้วัวค่ะ ไว้ให้วัวกินตอน กลางคืน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้พามาเดินชมสวนค่ะ ช่วงเย็นอากาศที่เริ่มเย็นลงค่ะ พอเดินได้ แต่เดินไปนานๆก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ วันนี้ไปเดินดูมะม่วงมะม่วงเยอะมากเลยค่ะ จะเอาไปไหนดี เหนื่อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เดินชมสวนด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันหลังจะ พาชมใหม่นะคะ เดี๋ยวจะไปชม โซนไหน เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ